อันนี้เป็นแกงคั่วไข่ปูนะครับใบชะคราม ข้าวที่นี้อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ห้องพักหลักพันนะครับ ดูวิวครับวิวหลักล้านนะครับ เราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะเลาะไปเรื่อยๆครับ ถึงแล้วนะครับ บางตะบูนโฮมสเตย์ครับ ที่พักริมน้ำ นะครับ นี่นะครับภายภายใน โฮมสเตย์นะครับ นี่เป็นบ้านพักที่เราจะมาพักกันนะครับ สวยครับบรรยากาศดีมากเลย ตกปลาได้ด้วยที่สำคัญครับสวยๆครับนี่ นี่ครับ ที่พักติดริมน้ำครับ ที่พักก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนครับ นี่ครับภายในห้องพักนะครับ ไม่แพงครับห้องละหนึ่งพันบาทเอง มีตู้เย็นมี มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องน้ำก็สะอาดนะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าบ้านพักนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนะครับ อยู่ติดริมน้ำเลยครับบรรยากาศดีมากครับ นี่นะครับบางตะปูนโฮมสเตย์นะครับ ที่พักสวยมากครับติดริมน้ำเลยครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็เชิญได้เลยครับ ห้องสวยติดริมน้ำ นี่เป็นห้องพักใหม่นะครับเนี่ยที่เราจะพักกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับนี่เราสั่งกับข้าวมาเนี่ย เรามาดูมีอะไรกันบ้าง
โอ้ยยี่สิบสองคน
อันนี้เป็นจ้อปูนะครับ
เนี่ยลงสองอันเลย
นี่เป็นผัดผัดชาปลากระพง
เจ๊แชร์เปล่าเจ๊อ๋อเจ๊ไม่ต้องแชร์แล้วเพราะเจ๊ลงเองแล้ว
นี่ครับต้มยำปลาทูครับ
ตอนนี้มันลงเมื่อเช้า
ต้มยำปลาทู อันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวเจ๊ยังไม่กดเลยอืม
แกงคั่วไข่ปูครับใส่ใบชะคราม
ลง ลง
อืม
ลงอย่างเดียวลงกระโปะ
เอาเจ๊ก็ลงแล้วนี่
อันนี้เป็นต้มยำปลาทูนะครับ
โอ้รสชาติได้เลยครับ
อ๋อเอาแล้วครับทีนี้ผมมั่งแหละครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ใบชะคราม
นี่ครับ
เจ๊ลงแล้วนี่
เดี๋ยว
ใบชะครามใบชะคราม
เดี๋ยวยื่นช้อนหน่อย
แกงส้มไข่ปูใบชะครามนะครับ
นี่ครับ อ่า
แป๊บนึงยกเลิกถ้วย
อืม
ดีแล้วล่ะ
เยี่ยม
เขายก
อันนี้เป็นแกงคั่วไข่ปูนะครับใบชะคราม
ไปจะ
ให้มันสักพักนึงก็สนุก
นี่เป็นต้มยำปลาทูนะครับ น้ำใส
เด็กชอบตาย
ปลาทูสดๆนะครับ
นี่แล้วถ้ามันมันนั่นมันก็เข้าห้อง
อืมเด็กๆนะ
เรามากินต้มยำปลาทูครับ
แบบ น้ำต้องกี่กี่เดือนครั้งแล้วต้องออกติด
ต้มยำปลาทูก็อร่อยครับปลาทูสดมากเลย
ทิป เดือน
อันนี้เป็นจ้อปูนะครับ
คอมเมนต์มันคอมเมนต์มันบ้างยังไงแห้ง
โอ้ ส่งอะไรมาไม่รู้โหชั่วโมงนี้ดูไม่ได้
จ้อปูก็อร่อยครับ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะพาลงตกปลาข้างหน้านี้เลยครับ กินข้าวก่อนครับ อันนี้เป็นปลากระบอกทอดกระเทียมนะครับ น่ากินมากครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่ ตอนนี้เราลงเบ็ด สามคันนะครับ มาดูว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง เหยื่อเหยื่อผมใช้กุ้งกับหมูยอนะครับวันนี้ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเรามาดูบรรยากาศ ตอนเย็นกันครับว่าเป็นยังไง บรรยากาศดีมาก นี่ครับช่วงเย็นๆนะครับ น่านั่งมากครับ เดี๋ยวดูสามคันเดี๋ยวคันไหนจะกินก่อนครับ เดี๋ยวว่าผมกินก่อนดีกว่าครับ ลงสามคันนะครับ คันไหนจะกินก่อน แต่ตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลย สงสัยปลาไม่มีนะมั้ง
ปัง
แปลกใจจริงทำไมปลาไม่กินเหยื่อ ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ชิวๆ
หัวผัดไทย
เป็นไงครับนี่บรรยากาศสุดยอดไหมครับ นิ่งนิ่งสนิท ตอนแรกว่าจะปลาฉลาม ใส่จะไม่ได้วันนี้ ห้าชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับเบ็ดผมยังเงียบอยู่เลยครับ เอาบรรยากาศชิวๆดีกว่า เดี๋ยวตอนเย็นเราสั่งปูไว้นะครับ แล้วกับข้าวกับข้าวที่นี่อร่อยมากเลยนะครับบางตะปูน โฮมสเตย์ครับ นี่เป็นโฮมสเตย์ติดแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับห้องพักก็ไม่แพงครับ ไม่กระดิกเลยครับ สงสัยจะได้กินปู ไม่ได้กินปลาแล้ววันนี้ เอานี่เรือหางยาวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ห้องพักหลักพันนะครับดูวิวครับวิวหลักล้านนะครับ สวยมากครับ ฝั่งนู้นก็เป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวมื้อเย็นเรานะครับ
เดี๋ยวยังขาดปูอยู่ ยังขาดปูนึ่งอยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
ปลาหมึกนะครับ นี่ ยำกุ้ง ปลาหมึกครับยำทะเลครับใส่ใบชะครามนะครับนี่ครับ นี่เป็นข้าวผัดปูนะครับปูโอ้โหล้วนๆเลยครับชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อันนี้เป็นส้มโอนะครับ
ขาดปูปูอย่าง
ปู
อืม
เดียวใช่ไหม
ปูนึ่ง
ก็แค่นั้น
อืม
เราสั่งปูไว้สองโลนะครับ
อ๋อไอ้นี่
อันนี้เป็น อันนี้เป็น กับข้าวมื้อเย็นเรานะครับนี่ครับที่เราสั่งไว้นะครับ นี่ครับปู ปูม้าเราสั่งปูม้าไว้สองโลนะครับ
ไอ้เจมเตี้ย
กับข้าวที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ การันตีเลยเพราะกินมาแล้วตอนเที่ยง
วิเห็นขา กะเปล่า
อันนี้ปูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมปูนะครับนี่กันเชียงครับ เอาอันนี้ลองกันเชียงนะครับเนี่ย กันเชียงเน้นๆครับ
ไม่ต้องนั่นใส่ไป
นี่นะครับปลาหมึกครับนี่หนวดหนวดปลาหมึกนะครับ
มันดำ ชามมันเกะกะ
นี่
ยิ้มปากหวาน
ต้องละ
สุดยอดครับ อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าวกันก่อนนะครับ ยอมรับเลยว่ากับข้าวที่นี่อร่อยมากครับ อร่อยทุกอย่าง
แค่นั้นพอ
ไม่สวย
ปลาหมึกปลาหมึกนึ่งมะนาวก็อร่อย
พอ
เดี๋ยว
น้ำจิ้มเอาเอาใส่
เดี๋ยวผมจะมาชิม
เอาไม่ไม่ของโตไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
มันมันปูนะครับ
เดี๋ยวเขา
นี่ครับเป็นมันปูนะครับ นี่ครับมันปู ไข่ปูนะครับ อร่อยมากครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีครับ บางตะบูน โฮมสเตย์ครับ ห้องพักไม่แพง
ไม่เผ็ดนะ
เนี่ยดูด้านหลังผมนะครับนี่ ลงเบ็ดไว้ครับลืมเบ็ดไปแล้วครับปลาลากไปหมดแล้ว
เจออาหารลืมเบ็ดแล้ว
นี่ครับ นี่นั่งอยู่ริมน้ำเลยนะครับ หิวแล้วตอนนี้เย็นหกโมงแล้วครับ
ได้เวลา
ได้เวลาอาหารเย็น <laughs> เสวยภัตตาหารเย็นครับ
น้ำจันทร์
<laughs> น้ำจันด้วยหนึ่งแก้ว นี่ผมจะให้ดูห้องพักยามเย็นนะครับ
บอกว่ามันเยอะมันแกะ
ห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ
คือที่มันไม่แกะนี่คือมันติดกระดองไงเราก็มองว่าเพราะว่าแถวนี้มันน่าจะมีปูไข่เยอะเพราะว่า
สุดยอดครับวิวสุดยอดเลยครับ
มัน คือนะ น้ำก่อยไง
ผมมาครั้งแรกนะครับที่เนี้ย
น้ำก่อน
ผมยัง
เพราะว่า
น่าจะมี
ติดใจเลย
ไอ้ตรงแถวนั้นอ่ะปากโกงกลางอ่ะมันจะ
ปากตรงกลาง ปากตรงกลาง
มีปูไข่
แล้วไม่ไกลจากกรุงเทพมากด้วยครับ ขับรถชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วครับ
มันจะมีปูไข่ในปากโกงกลาง
ตรงนี้อยู่เขตไอ้บ้านแหลมนะครับเพชรบุรีนะครับ เส้นเลียบชายทะเลที่จะไปชะอำนะครับที่ลัดไปชะอำได้ นี่นะครับตัวแรกครับ ห้าชั่วโมงครับตัวแรก <laughs>
พี่จอมามาใกล้ๆเลย
ดูใกล้ๆกล้องหน่อยครับ
เห็นแล้ว
นี่ครับ บางตะบูนโฮมสเตย์ตัวแรกครับกินเย็นครับ ได้ตัวขนาดนี้สักยี่สิบตัวผมก็พอกินแล้วไปต่อครับ
ไปไป
ไม่เป็นไรครับ นี่ถ้าไม่ใส่กระดิ่งก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันกินเนี่ย
ใช่แล้วยังไม่
อะไร
อันนี้ตกตั้งแต่
นี่ผมผมมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสาม
ผมลงผมลงตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
เจ๊ที่หนึ่งขึ้นเป่า
นี่อย่าพัน
ไม่
เอาเจ๊เอาอะไรใส่
ไม่อยากเห็น
กินเย็นครับ
ทำไม
กินเย็นครับ
ไม่เปลี่ยนไปหมด
ไม่น่าเชื่อ
ต้องสังเกตสาย
ที่น้ำมันเสียครับ
โอ้
เขาปล่อยน้ำจืดลงมา
เหรอ
ครับเพราะว่าฝนมันตกหนัก
อ๋อ
ทางนู้นทางเหนือทางอะไรมันปล่อยลงมา
ทางเหนือทางนู้นลงมาใช่
แล้วทีนี้แต่บางทีปลามันก็เข้าคลองก็มี
เออ
แล้วแต่บุญภาวาสนาเราทำบาปมา
ทำไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ถ้าเราทำไม่ขึ้นเราก็
อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าบรรยากาศดีนะครับ นี่ก็ถึงแล้วครับไอ้วันนี้เราลงเบ็ดสามคันได้ปลาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ ตาโต ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ตอนเช้ากันครับว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหน อันนี้เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวสายๆเราก็จะกลับแล้วครับ น้ำก็จะลงนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สรุปเมื่อคืนเรา ตกปลาไม่ได้นะครับ ได้ตัวเดียวเองครับ เจ้าของเขาบอกว่าน้ำฝนมันเข้าครับน้ำจืดเข้าเยอะครับปลาปลาก็เลยไม่เข้าครับ ปลามันน็อกน้ำครับ ก็เลยได้ตัวเดียวครับ วันหน้าผมว่าจะมาใหม่นะครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ครับ ห้องก็ถูกครับแล้วก็มีอาหารเช้าตอนเช้าด้วย แถวนี้ก็จะใช้เรือหางยาวเป็นหลักนะครับ ส่วนมากจะใช้เรือนะครับเพราะสะดวกมาก เดี๋ยวเราจะไปกิน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะครับเราไปดูว่ามันมีอะไรมั่งข้าวเช้านะครับ อันนี้เป็นบ้านเป็นหลังที่ยื่นออกมา ของแม่น้ำนะครับ
พวกของขายนะคะ
อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มกุ้งนะครับ
ปลาทอด
พี่เขากำลังจะทำให้เรา
ข้าวผัดด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะครับอาหารเช้านะครับ มีไข่ดาว พริกน้ำปลาน่ากินมากเลยครับ มีขนมจีนด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยานะครับ นี่ของหวานก็จะมีนี่ครับ อันนี้เป็นอะไรครับของหวานเนี่ย
อันนี้เป็นลูกตาล
ลูกตาลลอย
ไอ้ลูกไอ้ลูกจากลูกจาก
ลูกจากลอยแก้วนะครับแถวนี้จะลูกจากเยอะๆนะครับ แล้วก็มีปลาท่องโกกาแฟนะครับ นี่เป็น บรรยากาศตอนกินอาหารเช้านะครับ ก็กินริมน้ำอยู่นี่ครับ นี่เป็นข้าวต้มนะครับที่เขากำลังปรุงอยู่ครับ ครับขอบคุณครับอันนี้นะครับนี่เป็นข้าวต้มกุ้งนะครับ อาหารเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินข้าวต้มก่อนนะครับ
นี่แหละ ถ้าเอาจริง
อร่อยครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยานะครับ น่ากินมากครับ น้ำยาเหมือนบ้านๆครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลย เป็นขนมจีนนะ
อะไรมันลอยอย่างดำๆเนี่ย เห็นปะ อะไรมันลอย นี่ดำๆ
กินไปก็ดูบรรยากาศไปนะครับ ชิวๆนะครับ ที่พักสวยกับข้าวอร่อยนะครับ ที่พักราคาถูก
ลองชิม
พร้อมอาหารเช้านะครับ บางตะบูนโฮมสเตย์นะครับ ใครสนใจก็ search แล้วเข้ามาได้เลยครับ มาจองมาอะไรไว้ได้ครับ ต้องจองล่วงหน้านะครับ เพราะว่าที่พักเต็มเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นลูกจากลอยแก้วนะครับ นะครับ ทีนี้ลูกจากจะเยอะนะครับ
ยังไม่เข้าหรอก แกกินเสร็จก็จะปวดท้องอ่ะ
นะครับ ลูกจากลอยแก้ว อร่อยมาก หวานกำลังดี ไม่หวานมาก เดี๋ยวเรามากินกันก่อนครับ แล้วสายๆเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วนะครับ
เป็นมะเดื่อหรือเปล่าโต
อันนี้ต้นอะไรนะครับ
เขาเองก็ไม่รู้
ใครรู้ช่วยบอกที
อืม เออ
โอเค
นี่ครับลูก
เจ้าของสถานที่ยังไม่รู้เลย
ท่านใดที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตาโต ชาแนล นะครับ เดี๋ยวผมจะลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ ปลาตีขึ้น เอ้ยปุ๊บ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 ไปอยู่เนี่ยปลาแทนเนี่ยนั่น เยี่ยม